สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เกม Don't Starve วันนี้ผมต้อม Editor จะมาเล่นเกมนี้กับเพื่อนพ้องหนึ่งคน เราจะมามีชีวิตให้นานที่สุดครับผม เราไปเริ่มกันเลยครับผม ก่อนอื่นเราจะมาเลือกตัวกันนะครับ
โหลตั้ม
<laughs> ผมปิดไมค์ Discord อยู่เขาทักทายผมว่า โอ้โห
โหลตั้มโหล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 
จัดไป เราไปคุยกับเขากันเลย ต้องเลือกตัวก่อนสินะ ว่าไงเพื่อน ว่าไง
อยู่ไหน
ยังไม่ได้เข้า โทษที เลือกตัวอยู่ โอ้โห ผมมาแล้วครับ ตอนนี้เราจะมาทำอะไรกันครับคุณมาร์ค
แบบนะ กดอ่านแล้วเหรอ
ยังเลย เฮ้ย เสียงอะไรมันสะท้อนน่ะเพื่อน
เสียงคุณไง
อ๋อ คุณ test อยู่เหรอ
ใครดูคลิปอยู่
คุณ test อยู่โอ้
ทำไมกูเบาเสียงมึงแล้วเสียงมึงดังขึ้นเรื่อยๆวะ
ไม่รู้สินะ พอดีผม
ก็เป็นเพราะหน้าจอแน่เลยเหรอเพราะหน้าจอแน่เหรอเฮ้ยหน้าจอเพิ่มเสียงได้เหรอวะ
น่าจะ เฮ้ย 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 ฟักทอง เอ้ย
ไอ้เหี้ยคุยเพลินไอ้สัส <laughs> คุยเพลิน
โอ้โห เปิดมาผมก็จะตายแล้ว นี่ทำซีรีส์มีชีวิตนะเนี่ย
เดี๋ยวเปิดคลิปตอนเช้านะเดี๋ยวเปิดคลิปตอนเช้า เช็คอีกรอบ
<laughs> นี่มันซีรีส์มีชีวิตนานที่สุดใช่ไหม เช้าแล้ว
โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับผมนะฮะสองคนนะฮะต้อม Channel กับเฮ้ยไม่ใช่ต้อม Channel ต้อม Editor นะฮะกับผม staffter TV คนเดิมนะ
เราอยู่กับเกมอะไรนะ
วันนี้เรามาอยู่กับเกม Don't Starve Together นั่นเองนะครับ มา co-op กัน2คนนะฮะอีกคนยังเล่นไม่รู้เรื่องเลยมากัน2คนก่อนนะซีซั่น1นั่นเอง
เฮ้ย ผมเก็บ โอ้ย คุณม้าผมเก็บหญ้าไม่ได้ เล่นด้วยความมึนนะครับ เราจะมาเล่นด้วยความมึน
มันจัด สมชื่อช่องอ่ะผมบอกเลย
<laughs> Editor ด้วย ตัดต่อด้วย
ถ้าเสียงผมเบากับเสียงต้อมเขาดังครับขออภัยด้วยพอดีมันดึกแล้ว มันรบกวนคนข้างห้องเขา นะ
อย่างนี้นี่เอง
เฮ้ย ยังไงคุณต้อมเราเฮ้ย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 ผมเจอศพอ่ะคุณต้อมไปเจอหินใหญ่หินอัดก้อน
ผมก็เจอศพเหมือนกัน แต่ศพนี้ไม่มีอะไรเลย
เจอพี่แอคฟรี ไงคุณต้อมวันนี้เราจะอยู่กันเป็นสัก4 ปีไหมซีซั่น1
เอาจริงเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
แบบวันจริงเลยใช่ไหม
อันนั้นเกินไปเอาเป็นวันในเกมดีกว่า
วันจริง4 ปี <laughs> วันในเกม365วัน 1 ปี
ขนาดวันจริงอ่ะมีบางคนเขาอยู่ตั้งหลายปีแล้วนะเรายังเบื่อกันเลยนะคิดดูถ้าเป็นวันจริงจะขนาดไหนคุณต้อม
เก็บขี้แป๊บ เฮ้ย คุณมาร์คผมเจอแหล่งแร่แล้วครับ
อ๋อทำปุ๋ยป่ะ ได้ป่ะงั้นเดี๋ยวผมเก็บกิ่งไม้แป๊บนึง
ผมอยู่ด้านบน เฮ้ยเก็บมั่วหมดเลยวะไม่น่าเก็บมั่วเลย
ได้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 
วางไว้ หมวกไม่ต้องเอา เก็บหน่อไม้แป๊บ
ผมเก็บเบอร์รี่ไปก่อน หน่วยหาอาหารให้เพื่อน
ดีครับ
เอ้ยคุณต้อมผมเห็นแรกๆว่ะอยู่ข้างบนจริงด้วย
ใช่ใช่ ผมอยู่แถวๆเนี้ย
เอาว่ะผมเดินไปหาคุณต้อมก่อน ไปเจอเบอร์รี่
เก็บมั่วไปหมดแล้วตอนนี้
แครอท
เราครับ ขวาน
เออผมเจอศพที่นอนอยู่แล้วที่ไม่มีอะไรเลย
ผมรูทเรียบร้อย
เอ้ยผมเจออีกศพหนึ่งว่ะมันมีจอบขุดพื้นด้วยว่ะเดี๋ยวผมขุดหญ้าไปวางไว้
เฮ้ย นี่บอกฟัง
เอ้ยผมได้ยินเสียงตัดไม้อ๋อโอ้
ก็ผมไง จะใครล่ะ
เฮ้ยว่าคุณต้อมเราอยู่ใกล้ฟ้าเฮ้ย เฮ้ยตรงนั้นเป็นรูเลยไม่รู้ทุกคน เหมือนเป็นเหมืองเลยแต่ไม่รู้วิธีเข้าอ่ะมันคืออะไรไม่รู้นะผมไม่เคยเล่น ตามไม่ทันเคยเล่นแพทตั้งแต่แบบออกมาเป็นแบบแนวพัฒนาเพิ่งพัฒนา เฮ้ยคุณต้อม แร่
<laughs> ใช่ แต่คุณอย่าเพิ่งข้ามขั้น เรามาตัดไม้ก่อน
ผมฝากคุณตัดไม้แล้วผมเจอ pickaxe มาจากศพ
โอเค จัดไป
เราจะตั้งถิ่นฐานกันแถวนี้นะท่านผู้ชม
คุณมาร์คผมหิว
เอาว่ะ เอ้ยเดี๋ยวคืนนี้ทำให้กิน เก็บเบอร์รี่มาเยอะผมบอกเลย
อ๋อ สุดยอด
โอ้โหเยอะเนี่ยเฮ้ยเหมือนมีตรงแหล่งน้ำแข็งด้วยแต่ว่าน้ำแข็งมันเหมือนละลายไปหมดแล้วมีก้อนน้ำอยู่ หวังว่าคงไม่มีไอ้นกขายาวนะเออ pickaxe แตก
อ๋อ
เอาละ เอ้ยไม่มีไม้ เรามาทำ pickaxe อีกอันหนึ่ง
จู่ๆก็เงียบ
ฮะ
entertain อย่างดีผมเงียบเฉยอะครับอาจารย์
โอ้โห
เฮ้ยอาจารย์
มันเป็นอย่างนี้แหละครั้งแรกนะฮะ
อาจารย์ผม
อย่าลืมไปช่วยกันกด Subscribe ช่อง
<laughs>
Tom EDT ด้วย นะ จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ description ผมก็เพิ่งกลับมาทำเนี่ยคนดูหายเกลี้ยงแล้วคนดูเก่าอ่ะ ส่วนมากก็มีแต่เพื่อนๆทั้งนั้นแหละ เฮ้ยมืดแล้วว่ะคุณต้อม
อืม ใช่เย็นเริ่มเย็นแล้ว
เอ้ย แต่ผมได้แร่มาเยอะแล้วผมต้องการไม้สักหน่อยเพื่อทำ แคมป์ไฟใหญ่
ใช่ครับ
ผมฝากคุณด้วยเดี๋ยวผมขุดแร่
เดี๋ยวผมเอาไปให้
ตอนนี้หลอดอาหารผม62ละผมว่าคืนนี้ได้กินกับคุณแน่นอน ผมว่าเบอร์รี่หมดว่ะถ้าแบ่งผมกับคุณอะ ตอนนี้ของคุณเท่าไหร่ครึ่งหลอดปะ
ใช่ครึ่งหลอด
เฮ้ยไหวไหวไหวถ้าปรุงสุก
แต่ผมยังมีลูกไม้จากต้นไม้อยู่นะเพราะว่าเขาเอาไปย่างใช่ไหมหรือ
ใช่ใช่ย่างไอ้ต้นนี่ปะต้นสีสีปะ
เป็นเชื้อเพลิงเชื้อไฟป่ะ อืม
เออเออพี่เอ็กแตก
มันเป็น ลูกไม้เลยนะ ลูกที่ตัดแบบตัดจากต้นไม้แล้วมันจะมีแหละมันกินได้หรือเปล่าไม่รู้
เดี๋ยว เอาว่ะ
โอ้โหแมงมุมเจอแมงมุม
เอาว่ะเดี๋ยวได้ตีแน่นอนตัวนั้นอ่ะผมบอกเลย
มึงได้เริ่มซีรีส์2แน่
เฮ้ยรอมีอาวุธก่อน รอมีกระสุนทองก่อนคุณต้อม กระสุนทองที่ยิงแบบ
กระสุนเจาะเกาะ
เจ็บผมบอกเลยเจ็บ
โอเคผมกลับไปละขวานหมดพอดี
เอาเราสร้างกันที่ไหนดีคุณต้อม
เออเลือกเลยแต่ผมหาคุณไม่เจอเลยตอนนี้
ได้ได้งั้นผมหาตรงที่มีหญ้าหน่อยแล้วกันเอาเผื่อไว้ปลูกพืชผักสวนครัว
อ้าว คุณหายเป็นไหน
นี่ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ เออกำลังเดินเดินไปหา ผมสร้างฝั่งนู้นดีละตรงนี้มัน
อ้าวเฮ้ยมันเริ่มมืดแล้วจะเริ่มมืดแล้วอยู่ไหนเนี่ย
กำลังไปกำลังไป
อยู่ไหน ผมมา อยู่ที่เดิมอ่ะ
นี่ไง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  ขอไม้ขอไม้โยนไม้ให้หน่อย
อ่ะ เออ เอาดรอปแม่ง
เออตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
<laughs> มาโยนเข้าตัว
เออ
ไม่ใช่ไหมอ่ะ โอ
จืบ
้
เอาว่ะ
ไหนดู
ทำอาหารคุณต้อม
ไหนดูสิ
เอาจากคุณต้อมที่คุณกินให้หมดก่อน ถ้าของคุณหมดแล้วเอาจากผมต่อ ผมกินข้าวก่อนแล้วกัน
ลูกไม้ ลูกไม้กินไม่ได้ แต่เอามาปลูกได้นะครับ
เฮ้ยเป็นเชื้อเพลิงดีกว่าตอนนี้เชื้อเพลิงเราหมดเก็บไว้เป็นเชื้อเพลิงดีกว่า
อ้าวเฮ้ย
มาผมเก็บไว้เป็นเชื้อเพลิง เออเดี๋ยวผมปรุงอาหารให้เอาแครอทก่อนแล้วกัน เฮ้ยกินสดเหรอเฮ้ยต้องปรุง
เปล่าครับผมเพิ่งปรุงเมื่อกี้
เอาว่ะ
นี่แครอท
เฮ้ยเอาเผยยัดปากเฉย
ผมจะเต็มแล้วคุณมาร์ค
ตอนนี้หลอดอาหารเต็มแล้วเอาไปไปไป
ผมเต็มแล้วผมเต็มแล้ว
เอาไป2 อันสำรองไว้ตอนนี้ผมมีเบอร์รี่สำรองอยู่15 อัน เผื่อตาย
โหดเกิน
แบ่งกับคุณไงแบ่งกันเราแบ่งกัน
คุณมาร์คผมให้
ตอนนี้เรา craft โต๊ะ craft ได้แล้วว่ะคุณต้อมผมวางไว้ก่อนตรงนี้แล้วกันโซนโต๊ะ craft มันต้องอยู่ตรงนี้ เราต้องจัดสรรพื้นที่ เอาว่ะเฮ้ยโอ้โหคราฟได้เพียบเลย
อือหือ
ตอนนี้รู้สึกว่าของในตัวเริ่มเต็มว่ะ เฮ้ยแต่กระเป๋ามันใช้อะไรคราฟวะเฮ้ยนี่ผมคราฟกระเป๋าได้
คุณต้อง หญ้าไม่ใช่เหรอ
เออนี่คราฟกระเป๋าแล้วล่ะ
ใช่หญ้า
อืม
กระเป๋ากระเป๋า
เดี๋ยวเก็บ เฮ้ยมีผึ้งต้อมผึ้ง
พึ่ง ไหนวะอุ้ย ตัวผมกลัวผึ้ง
เออ
เย้
คุณต้อมใช้ทองกี่อันนะหนึ่งอันถึงจะได้หลายลูกใช่ไหมคุณต้อม
เอ้า ใช้ทอง1 อันได้10 ลูกครับ
เฮ้ยเอาว่ะงั้นเดี๋ยวผมให้ เดี๋ยวผมครับโต๊ะคราฟอีกอันกัน
โอ้โหรังผึ้งตรงนี้
เฮ้ยกลัวอะไรเดี๋ยวเราบู๊แต่ตอนนี้ยังนะเราสร้างถิ่นฐานก่อนนะให้มัน มั่นคง ผมขาดไม้ว่ะคุณต้อม
ไม้อ่ะผมมี19
สวยสวยสวยตอนนี้ผมคราฟโต๊ะคราฟอีกอันหนึ่งได้แล้วหรือเปล่าเฮ้ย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 
เอ้าเฮ้ยทำไมมันอยู่ใกล้ขนาดนี้เนี่ย ปัดโธ่
มันอาจจะรู้ก็ได้ว่าเฮ้ยมีคนแพ้ผึ้งอยู่แถวนี้ นี่ผมคราฟโต๊ะคราฟอย่างนั้นละ
ได้ยิน
โซนโต๊ะคราฟผมจะวางไว้แถวนี้
ผมได้ยินก็ขนลุกแล้วอ่ะ
นี่ เราจะได้คราฟหม้อไว้ทำอาหารว่ะ ซึ่งณปัจจุบันนะผมเคยพูดกับคุณต้อมไหมว่าเฮ้ยเราจะทำตู้เย็นกันเว้ยแต่ว่า ทุกครั้งที่ผมพูด
มันจะมีสิ่งที่ทำให้พวกเราจากไปจากโลกนี้
ใช่แล้วตอนนี้เอ้ย อุ้ยตกใจหมดรู้เสียงผึ้ง ตอนนี้หม้อเราทำหม้อได้แต่ว่าต้องมีถ่าน6อันเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
เผาป่ากันเลย
ต้องเผาป่า คุณต้อมคุณจัดมาเลยเผาป่าให้หน่อย เผาป่าให้ผมหน่อยหกอัน
ผมจัดให้ โอ้โห6 อันเลยเหรอ ในเวลาคบเพลิงจี้ไฟ
หกต้นหกต้น
จี้อุ้ย ร้อน อุ้ยตัวผมร้อน
หกต้นครับตอนนี้นะที่ตาก ยังไม่จำเป็นผมว่าผมทำตอนนี้เราได้ขี้มาแต่ขี้ไม่พอว่ะเฮ้ย
อุ้ย
มันต้องการขี้หกคุณต้อมในการทำฟาร์มอ่ะ
อ๋อขี้เหรอ ผมเดินไปก็เจอนิดเดียวเอง
งั้นเดี๋ยวผมจะคราฟพลั่วเอามาไว้ขุด
โอ้ ผึ้ง ไม่ผึ้ง
เสียงมันแปลกๆว่ะ เหมือนมีอะไรกับผึ้งอยู่อะเฮ้ย
ไม่ ผึ้ง เฮ้ยเก็บก่อน อู้
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
ผึ้งไปแล้วผึ้งไปแล้วใจเย็น
เดี๋ยวผมจะขุด เอ่อ
เชียร์เจอ
ขุดเบอร์รี่มาปลูกแถวบ้านนะ หาอาหาร
เอาละ
เฮ้ยคุณต้องฝากทุบต้นไม้แล้วเก็บมาให้ด้วยเก็บถ่าน ผมไม่ได้ค้าขวานเดี๋ยวผมไปขุดพวกอาหารอะไรมาไว้แถวนี้ก่อน
อะไรวะ
เราจะได้มีทรัพยากร อย่างไม่จำกัด
อุ้ย โอเค จัดไปครับ
เอาว่ะ
มันใช่ถ่านไหมเนี่ยตัวเนี้ย
คลิปแรกเราเปิดมาดีจัดคุณต้อมเรามีที่อยู่กับ สิ่งปลูกสร้างใกล้ใกล้เหมืองแร่ว่ะ จากที่เป็นเราไปซ้อมกันมานะคุณต้อม
อันไหนถ่านวะเพื่อน
สีดำๆอ่ะสีดำๆ ที่ทุบต้นไม้ที่เผาแล้วอ่ะ
อ๋อ
ได้ไหม ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะทำหม้อแล้วจะทำอาหารกินกันเผื่อจะได้อาหารแบบ
เดี๋ยวนะกูเผาต้นไม้ทั้งเป็นเลย
เผื่อได้อาหารแรงๆไงเราจะได้แบบกินแล้วอิ่มทีเดียว
เฮ้ย เริ่มเย็นแล้วเนี่ย
เฮ้ยผมเจอสุสานคุณต้อมแต่เราเข้าไปไม่ได้ว่ะมันไม่งั้นเสียค่าสมองแน่นอน เราเจอสุสานอยู่ข้างบนบ้านเราเลยว่ะคุณต้อม
อ๋อ โอ้ตั้งนาน
โอ้
โอ้โหพึ่งดักหน้าผม
ถ้าไม่เป็นแบบนั้นก็ไม่สมชื่อช่องเดี๋ยวเฮ้ยคุณต้อม
ใช่ผม <laughs>
เฮ้ยผมเจอโพรงวาร์ปไป
จู่ๆผมโดนหลอกด่าครับท่านผู้ชม
ที่อื่น โอ้โหหยอกไปเฉยเฮ้ยผมเจอรอยเท้าช้างว่ะแต่ตอนนี้เรายังไม่มีคุณต้อม
คุณต้องการกี่อันนะถามคุณต้องการกี่อันนะ
น่าจะ6ถ้าจำไม่ผิดนะ
ผมได้แค่4ว่ะเฮ้ย
อาจจะต้องเผาเพิ่มนะ
นั่นสินะ
หรือ 4วะ แต่ผม เช็คก่อน ผมเปิดไม่ได้ว่ะถ้าไม่ได้อยู่ใกล้โต๊ะครับ ไม่เป็นไรเก็บมาก่อนเดี๋ยวค่อยเผาเพิ่ม
ได้เพิ่มอีก2เอ้าเฮ้ย
เออผมเจอแครอทอัน เดียวว่ะ ทรัพยากรแถวบ้านเริ่มหมดว่ะเราต้องฟาร์มที่อื่นแล้วว่ะคุณต้อม
ยังใจเย็นคุณเก็บหินให้หมดก่อนดิหินยังอยู่เลย
อ๋อเออเออว่ะส่วนอาหารเดี๋ยวค่อยไปหาที่อื่นนะตอนนี้ยังมีเหลืออยู่ ยังไม่เสียนะทุกคนยังเป็นสีเขียวๆอยู่
หน่วยเสบียงผมเริ่มหิวแล้ว
เอาเฮ้ยต้องหลอดอาหารครึ่งหลอดก่อนค่อยให้กิน
ครึ่งหลอดแล้วนี่ไงทุกท่านผู้ชมดู
เอาว่ะ ใครอยากดูหลอดอาหารนะฮะไปดูช่อง Tom EDT นะฮะ สายนักล่าอยู่ช่อง Editor ส่วนสายฟาร์มอยู่ที่ช่องผมนะ
นักล่าจะตายเร็ว
<laughs>
บอกเลยผมจะพาคุณสตัฟเฟอร์ไปซีรีส์ที่2ภายในเวลาอันสั้น
ตอนนี้ ไม่
เออ
ถ้าคุณไม่ได้ยินเสียงนี้นะครับเสียง <coughs> เสียงในตอนนี้นั่นก็คือ เราอัดใหม่เป็นซีซั่น1คุณต้องไม่ตายแต่ถ้าคุณได้ดูถึงตอนนี้ก็แสดงว่า ยังรอดอยู่ นั่นเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะมืดแล้วว่ะอ๋อบ้านอยู่ข้างบนโอเค
คุณมาเร็วๆคุณสตัฟเฟอร์
ตอนนี้อาหารพอวันนี้อยู่อ่ะคุณต้อมแต่เราต้องไปหาขี้เพื่อที่จะทำฟาร์ม
ผมไม่มีเชื้อไฟ
นี่ไงคุณต้อมคุณยังไม่ได้ทุบต้นไม้ต้นนี้เลย
อ๋อ เดี๋ยว
โอเคฝักเอ้ยเอ้ยได้ถ่านเอ้ยเจ๋วเจ๋วเจ๋วโอเคเราใช้เอ้ยไม่ใช่ใส่เชื้อไฟ
ผมมักนิ่งๆอึ๊บ
โอเคเสื้อชิ เสื้อ ไม่ใช่เสื้อเชื้อไฟห้ามใส่เยอะนะทุกคนไม่งั้นมันจะลามเผาไปที่อื่น โอเคตอนนี้เราได้ถ่านมาแล้วว่ะคุณต้อม
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงนก โอ้โหยิงนกไม่ตายว่ะคุณต้อมเพราะว่าลูกหินมันยังไม่แรงไงใช่ไหม
กระสุน ใช่ใช่
เราต้องเป็นลูกทองเว้ย
ใช่ใช่ใช่ลูกทองนี่แรงแล้วยิง50 damage
เอาว่ะ ผมคราฟหิน
หินอัดว่ะ
เออของเต็มเออเดี๋ยวผมวางไว้ตรงพื้นก่อน เออ ไปวางไกลๆผมได้
ไม่ไหม้นะเว้ย
ไม่เป็นไร เพื่อที่
ทิ้งเลยล่ะ
มันคืออะไรไม่รู้ว่าผมไปเจอมา เหมือนจะเป็นซากแมงมุมที่ไม่ใช่แมงมุมที่เราเจอกัน นี่ ผมจะไปทำอาหารแต่ก่อนที่จะทำอาหารของเต็มอ่ะเดี๋ยว สุ่มไฟเพิ่มแป๊บ
โอ้โห
เออ
ของปลดล็อกเต็ม
ผมว่าจะปลูก โซนฟาร์มอยู่ฝั่งนี้แล้วกัน นี่โซนฟาร์มผักของเราอ่ะ
มันมีเมล็ดอยู่
อึ๊บ โซนฟาร์มผัก
ฟาร์มเบอร์รี่มันไม่ไหม้เหรอตรงเนี้ย
ไม่เป็นไรยังเราต้องสุ่มไฟน้อยๆเอาว่ะเช้าแล้วว่ะ วันที่สี่ของเราอ่ะเราก็ยังอยู่รอดเหมือนเดิมเฮ้ย
ไปตัดมา
สุดยอด
ไกลละไกลละบอกเลย
คุณต้อมตอนนี้ผมรู้ว่าคุณอาหารใกล้หมดแล้วแต่รอผมสักนิดหนึ่ง กำลังปลูก
ตัดไม้แป๊บ
เหมือนผมได้ยินเสียงพวกหุ่นไม้อะ หุ่นม้าที่มันเป็นเหล็ก โอเคเดี๋ยวผมทำอาหารให้คุณกินคุณต้อม
จัดไป
อืมแครอทไปหนึ่ง
ขอแบบเต็มเต็มเน้นเน้นเนื้อเนื้อ
ข้าวใส่ไม่ได้หรอ ได้แต่เบอร์รี่อ่ะคุณต้อมเพราะตอนนี้มีเบอร์รี่อย่างเดียวเราทำได้แต่อาหารที่เป็นเบอร์รี่ รอสักครู่นะตอนนี้เรากำลัง cooking อยู่
ข้างบนน่าจะมีแร่อีกแร่แหล่งแร่หนึ่งนะครับผม
อยากรู้ว่าแมงมุมทำอะไรได้บ้างอะใส่ไฟเหรอเฮ้ยแมงมุมใส่ไฟได้ เฮ้ย หูยเราได้อาหารดีป่ะคุณต้อมเราต้องเอาให้คุณต้อมกินก่อนคุณต้อมมานี่คุณต้อม
แป๊บแป๊บ
โอ้โห ผมใช้แครอทหนึ่งกับ อันนี้สี่อันคุณต้อมอันนี้ เป็นไงความสามารถของหม้อเราสามารถเอาพวก ผลิตภัณฑ์มาผสมกันได้เยอะไหม
อืม ไม่รู้เหมือนกัน ขึ้นมาน่าจะข้อหนึ่งเหมือนกันนะน่าเยอะอยู่เยอะอยู่
อ้าวเฮ้ย ตอนนี้ของคุณขึ้น100แล้วใช่ไหมแต่ตอนนี้ของผม40ละผมต้องทำอาหารกิน
ผมขึ้นอยู่36
อ้าวสวยละเดี๋ยวผมทำให้กินอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวรอหม้อเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณเอาจากหม้อนะ
ผมว่าแครอทนี่เพิ่มเยอะนะ คุณต้องปลูกแครอทแล้ว
แครอทมันปลูกไม่ได้คุณต้อม
เมล็ด ผมมีเมล็ด
เฮ้ยนั่นไงคุณต้อมเอากินได้เลยที่หม้อ อ๋อใช่แครอทรอเราต้องมีขี้ก่อนนะคุณต้อมไม่งั้นเรา
ที่หม้อ
ปลูกแครอทไม่ได้
กินยังไง
กดเอาที่หม้อเลยเพราะเพิ่งทำเสร็จ โอเคได้อาหารแล้วคุณต้อม
อ๋อ กินอีกทีหนึ่ง อุ้ย เต็ม
เอาว่ะ
เกิน105เลยโคตรโหด
เดี๋ยวก่อน เอาว่ะเบอร์รี่โคตรดีว่ะ แต่ตอนนี้ผมปลูกผักก่อน
ตัดมา
เหมือนมีคนไปตีผึ้งว่ะผมได้ยิน
ตีพึ่งผมก็ตายสิครับ ลูกทองผมก็ไม่มี ผมมาตัดไม้ อย่างบน
ปลูกผักเป็น ให้เป็นระเบียบนะทุกคน ถ้าตรงนี้ไหม้ก็คือหายเกลี้ยงผมบอกเลย แป๊บแป๊บมันจะเย็นอีกแล้ววะ โอ้โห โอ้โหผึ้งมันอยู่ใกล้บ้านมันน่าฆ่ามากเลยทุกคน
เอาผมขนลุกเลย
เราต้องทำอาหารก่อน
โทนเสียงที่นี่ตรงเสียงเกมนี้ทำให้ผมขนลุก
<laughs> ต้องทนนะทุกคนเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมคุณภาพเกมหนึ่ง
โอ้โหมันบินมันในบ้านกู
ผม คราฟหอกไปแล้วว่ะ
อ้าว เฮ้ย
โอ้ยหุยหุยเฮ้ยเบอร์รี่เพิ่มเยอะคุณต้อม นี่เพิ่มมาเป็นคืบเลย
ใช่ใช่ ใช่ แต่ตอนนี้มันเหิมเกริมเกินไปแล้ว มันเหิมเกริมเกินไปแล้วเจ้าพึ่ง
คุณต้อม เอาทองจากผมไป เอาไปสองลูกคุณต้อมผมให้คุณทำสองลูก สองอันนี้สองครั้ง
โอ้ เฮ้ย ขนลุก
ผมให้คุณทำสองครั้งเพื่อจะยิงมัน แต่คุณต้องหนีมันให้ทันนะคุณต้อม
อุ้ย มันเริ่มมืดละอ่ะคุณมาร์ค
งั้นเดี๋ยวเราค่อยฆ่าดีกว่าเราฆ่าตอนเช้าดีกว่า
เฮ้ย มันกลับแล้วว่ะ
เราฆ่าตอนเช้าดีกว่าคุณต้อมไม่งั้นตอนคืนเดี๋ยวบู๊ไปบู๊มาแล้วแม่ง
เออ มืด
<laughs>
อย่าแรงเกิน
นี่คุณต้อมผมคราฟหอกมาแล้ว ผมจะเป็นสายระยะประชิดและให้คุณต้อมยิง เอาวะ
จัดไป
แต่ก่อนอื่นคุณต้อมตอนนี้ของเราเริ่มหมดว่ะเออไม่ใช่ของเราเริ่มเต็มเดี๋ยวผมจะคราฟกล่องไว้วางไว้
เอ้า โอเค กระสุนทองผม 20
แต่ก่อนอื่นคุณต้อมตอนนี้นะครับเราต้องปิดคลิปกันแล้วว่ะคุณต้อม คลิป EP แรกโอเคเจอกันใหม่ part หน้าทุกคนนะฮะอย่าลืมติดตามนะครับการเอาชีวิตรอดของผมกับคุณต้อมต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับไปแล้ว
เราเริ่ม EP 2กันเลยครับวันนี้
โอเคต้อมเปิดก่อนนะเดี๋ยวกูเช็คเสียงแบบ
<laughs> เอาว่ะ บ๊ายบาย